สวัสดีเพื่อนๆชาว Blade and Soul ทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeangLor Gamer คลิปในวันนี้ผมจะมาแนะนำระบบตีบวกอาวุธ พวกปลาอะไรพวกนี้นะครับผมที่อยู่บนแคมป์ไฟ ตรงนี้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็แคมป์ไฟตรงนี้ หาได้จากตรงไหนบ้างก็จะเป็นพวกหมู่บ้านนะครับผม ลองดูที่รูปโลกตรงนี้ครับผม แผนที่โลก มันจะมี ตาม map เนี่ยจะมีชื่อเมืองแต่ละเมืองใช่ไหมครับเขาเหินฟ้ามังป่ามังกรจุติคลิกลงไปสักอันหนึ่งอย่างอันนี้ก็จะมีหมู่บ้านทิวไผ่นะครับผม ทะเลทราย จะเป็นโรงเตี๊ยมปัตตภีตรงนี้นะครับผม กดเข้ามาแล้วก็เคลื่อนย้ายตรงโรงเตี๊ยมได้เลยนะครับผมก็จะมีแคมป์ไฟกับพวกร้านค้าต่างๆพวกคลังเก็บของร้านขายของนู่นนู่นนี่นั่นตามนี้แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำระบบตีบวกอุปกรณ์แคมป์ไฟว่ามีระบบ อะไรบ้างระบบไหนใช้อะไรยังไงนะครับผมโอเคเรากดเข้ามาเลยที่แคมป์ไฟมันจะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ฟังก์ชันนะครับผมเริ่มจากฟังก์ชันแรกเลยนะครับผมที่เป็นรูปดาบปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ยอันนี้คือระบบตีบวกอุปกรณ์นะครับผมก็สามารถตีบวกอุปกรณ์ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นดาบสร้อยพวกเครื่องประดับต่างๆนะครับผมแล้วก็ ลองเลือกมาสักชิ้น อย่างของผมเนี่ยมีดาบไอ้สองแสงอยู่ นะครับผมก็ถ้าเกิดตีเกินบวก5ขึ้นไปแล้วเนี่ย มันจะมีโอกาสล้มเหลวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสักอันหนึ่งอ่ะผมตีดาบอันนี้นะ ตีไปบวก1 นั้นเรา ประมาณนี้นะ ใครชอบค่าไหนอยากได้ค่าอะไรก็ลองดีหา ถ้าชอบแบบ SS เนี่ย เก็บค่านี้ไว้นะ ล็อกไว้อันหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแค่ค่าที่เหลือ โอเค ตามนี้ ถ้าเพื่อนๆพอใจแล้วก็ จบ ออกได้เลยนะครับผม สำหรับอันที่3ก็ประมาณนี้ สำหรับอันที่4 อันที่4จะเป็นการตีบวก Soul Shield ครับผม โดยใช้ Soul Shield ที่เราได้จากการเล่น quest แล้วก็ลงดันนะครับผม ตีบวกเวลจะตันที่ 30 อย่างอันนี้ผมเป็น Soul Shield ของกองเรือทะเลใต้ อันนี้ดันเวล 40 มั้ง ครับผม ก็ใช้สีระดับสีขาวก็ได้หรือสีเขียวที่ต่ำลงไปก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำเพราะว่ามันตีบวกไม่ค่อยขึ้น เนี่ย อย่างเงี้ย ไม่คุ้มนะครับผม ก็ตีสีที่ระดับเดียวกันดีกว่าครับ พวกสีฟ้าถ้าเราใช้สี Soul Shield สีฟ้ากันอยู่ เอ๊ะ ตราตา เขาเรียกตากันใช่ไหมเกมนี้ ก็ตีไป ก็จะมี เวลที่ขึ้นตรงนี้ตัน 30 นะครับผม แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้นะครับผม ถ้าแนะนำเลยนะ มันจะมี Soul Shield ของ กิจกรรมอยู่ นะครับผมจะเป็น Soul Shield ของ ฮาวางจุงนะครับผม ซึ่งเราจะได้ใช้ไอ้นี้ได้ ใช้ Soul Shield ที่เขาแจกมาได้ใน ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป แนะนำระบบตีบวกอาวุธแล้วก็ตราแล้วก็แคมป์ไฟว่าหาได้จาก ตรงไหนแมปไหนบ้างนะครับผม สำหรับผู้เล่นเก่าๆเนี่ยก็อาจจะรู้ฟังก์ชันนี้กันไปหมดแล้ว แต่ว่าผู้เล่นใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มเล่นก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับผมวันนี้ก็ มาแนะนำเป็น guideline ให้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปอย่างดีๆอย่างนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ SeangLor Gamer ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้ข้างล่างข้างๆก็ได้นะครับผม ตามนี้เลย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ